130 ไมครอนครับ คือค่าที่ vacuum ตัวนี้ทำได้ครับ สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกาครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้งแอร์ Mitsubishi ครับ ช่างบอสติดแอร์ Mitsubishi Electric Mr. Slim ระบบ Inverter ครับ วันนี้มาในรุ่น MSY GY ครับ ได้เบอร์ 5 3 ดาว ขั้นตอนของการ vacuum ทำระบบครับ ช่างบอสใช้ vacuum ของ CPS ครับ 6 CFM vacuum ครับ ผ่าน Micron Gauge ครับ ดูประสิทธิภาพการ vacuum ตอนนี้ได้ค่าที่ 130 เดินไฟครบครับ สาย main สาย control สาย ground งานภายนอกท่อน้ำทิ้ง เดินออกมาทิ้งข้างนอกจุดเดิมครับ ground ตอกลงพื้นครับ ย้ายจุดจากด้านในนะครับ ออกมาด้านนอก 8267 MSY GY 18,000 BTU ราคา 35,500 บาทครับ 0991915164 ช่างบอสลำลูกกา ตัวในก็ติดแทนของเดิมครับ ท่อออกขวาปกติ ตรงนี้จะเห็นว่ามีการโป๊นะครับ เพราะว่าท่อเดิมเชิดครับทำให้น้ำหยดบ่อย ช่างจะต้องเจาะรูใหม่นะครับทำระดับน้ำใหม่ ข้างบนก็มีพื้นที่ในการล้าง มีพื้นที่ในการลม return นะครับ ตามมาตรฐานทั่วไป สนใจติดต่อช่างบอสครับ 0991915164 0991915164 วันนี้ช่างบอสลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ